โอ้โห ใส่ชุดใหม่แล้วกินข้าวอร่อยไหมลูก ใส่ชุดใหม่แล้วกินข้าวอร่อยเลยเหรอ โอ้เบาเบาเบา อร่อยไหมครับ อร่อยไหม โอ้โห กินไม่สนคนเลย โอ้โห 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 หน้าแก้มแดงนี่ออกไปข้างนอกมานะเนี่ย
ไม่
ช่วงนี้เลาะจักรยานกับพ่อบ่อยมาก ก็เลย ผิวออกจะสีแทนนิดนึง อาป้อ อาป้อ
อาป้อ อาป้อ
อาป้อ อ้าว เอาหม่ำ โอ้โห ยังไม่โตเป็นหนุ่มซะเหรอเนี่ยฮะ เอา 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 แม่กินมั่งนะ แม่กินมั่งนะ วันนี้กินข้าวกับไข่เจียวค่ะทุกคน อาหารที่หรูดูแพงมาก ไข่เจียว อาหารชั้นเลิศของเด็กๆ
โป้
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 เอาหม่ำก่อน หม่ำก่อน แม่กินมั่ง